ขา ไม่ไหว เก็บงานเยอะ หลายวันแล้ว แสงพระอาทิตย์ เดินเก็บบรรยากาศ พระอาทิตย์ ตอนเย็นเย็น นั่งมากก็ไม่ไหว เดินมากก็ไม่ดี ทำงานเยอะก็ไม่เอา เนาะ วิ่งออกกำลังกายกัน จะเอ โน่นอ้าว อ้าวเขาเก็บนั่นกันเลยเฉยเลย เขาพ่นยาป้าติโตยอดข้าวมีหมดเลยเดินเข้าไปไม่ได้ละ ยอดข้าวมี ละอองฝอยๆอยู่นะคะเดินไม่ได้ เดินไม่ได้คุณท่านคะ มีละอองฝอยๆเห็นไหมเห็นไหม หลานชายกำลังบรรเลงตรงนั้นว้าเข้าไปไม่ได้เดินเล่นไม่ได้ เดินเล่นไม่ได้ค่ะ เปลี่ยนทิศทาง อ้อมมาอีกทิศหนึ่ง ไม่ไหวค่ะทางนู้น อันตรายค่ะ เนาะ โอ้ น้องหมาน้องของใครไม่รู้ดึงเอาเสื้อผ้า ของใครต่อมีของใครไม่รู้มาเรี่ยราดไปตรงบนถนนไหลถนนเต็มเลย นู่นค่ะพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ตอนนี้ ไปเดินดูสระตรงนั้น ข้างบ้าน เนี่ยต้นโชคของเราเนี่ยโผล่มาอยู่ตรงนี้นะ เข้ามาตามรากโอ้พี่น้องคะลืมใส่รองเท้าผ้าใบมา โอ้ย ไปเดินดูได้ไปเล่นกัน โอ้ ต้น อะไรนะที่รถไถอะมาเหยียบของเขาอะ ต้นมะพร้าวเอาเขามีสองต้นอะ เดี๋ยวต้นหนึ่งนู่นเดี๋ยวต้นหนึ่งป้าทีเดียว เอาของเขาจนเละตุ้มเป๊ะหรือเขาขายแล้ว มีไหม มีไหมคะลืมเปลี่ยนรองเท้าค่ะตายแล้ว ตายแล้ว อ่ะ เดินเก็บตะวันอยู่กันเนาะ เก็บตะวันตอนเย็นๆ ว่าท่านขาสวยไหมคะ สวยบ่เจ้า ว่าจะบอกให้น้องๆ กองช่าง ไปกิ่งตรงนี้ หลอดเสียละมั้งเนี่ย ใช่บ่ ใช่หลอด วันพายุวันนั้นนั่นแหละ ใช่เลย หลอดเขาหลุด หายไปเลย อ่ะ ทุกท่านคะ มาเก็บบรรยากาศเด้อ แอดจะเดินเก็บบรรยากาศยามเย็นเด้อ
เครื่องบินมันจะเลี้ยวเนี่ย มันเลี้ยวขวานะ อันเนี้ยมันมาจากเมืองจีนเนี่ย พี่พวงหันหลังให้คือทิศตะวันออก อันเนี้ยคือทิศตะวันตก ถ้ามันจะเลี้ยวขึ้นสนามบินเชียงใหม่ มันก็เลี้ยวนะ เนี่ย มันจะเลี้ยวตรงนี้นะ ไปอำเภอหางดงก็จะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาตรงนี้นะ ไม่ได้โม้นะ อันนี้เรื่องจริงนะน้องอาร์ม ไม่ได้โม้
ยามเย็นค่ะ พบกับแม่ดม อีกหนึ่งวันนะคะ หลานชายเอาน้ำมาเข้าตรงนี้แหละ แต่ไม่ได้ทำนานะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ไม่เคยเดิน ไม่เคยเดินมานะ ไม่เคยล้ำมาตรงนี้นะ เดี๋ยวไปเดินให้ดู ไปดูสระของน้าฉาย เก็บบรรยากาศ ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเด้อ สวัสดีและสวัสดีค่ะ ยามเย็น ย่าทวดก็ไม่ขึ้นนะ อยู่กับแอดน้องหอม กับแอดหมาแมวเนาะ ออกมาแล้วนะคะ ไปอยู่กับใครเนาะ วิทูลน่ะ บ้านหลังไหนไม่รู้ รอลูกสาวมาเปิดประตูให้ลูกสาว เอ๊ะ นี่เขาเอาน้ำใส่ มันจะทำอะไรของเขาเนาะ กบเขียดฟังนะ ระงมไปหมดเลย <laughs> กลิ่นโคลนสาบควายก็มานะ เราก็เดินเลาะนะ เดินเลาะอ้อม ตรงนี้ไม่เคยมานะ เพราะว่าก่อนเดินมา มาเก็บดอกแคที่นี่มันเป็นหมู่บ้านซะแล้ว ดอกแคนานะ เดินนะ ตาก็ก้ม เดินลัดในทุ่งดีกว่า ไม่เอาลัดให้นา โอ้ย สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลยนะ ที่เราทำตรงนั้นน่ะนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเอายะฟาง ฟางก็พอมีอยู่เนาะ ทำเกษตรพอเพียงที่บ้าน นี่ นี่ ไปซื้อตะกร้าก่อน เดี๋ยวพอลูกกลับก่อน ไอ้ตัวนี้ถ้าทำให้นางเห็นนะ นางจะโวยวาย นางจะโวยวายแน่นอน ตรงนี้ หลานเอาน้ำเข้ามาแล้วที่จริงมันมีสองเนาะนี่ก็ที่เราเดินน่ะนะแต่ทำไมเอาไปดองไว้ที่เดียว ไม่แน่ใจหรือเขาเข้าเอง ก็ดีไปอย่างเนี่ยสระเนี้ยไม่เคยมาเลย สระนี้ สระนี้ นะ สระนี้น้ำก็ น้ำไม่ใสนะไม่เหมือนสระนู้นสระเนี่ย เนี่ยฟาง เดี๋ยวค่อยมาเก็บอ่ะ ทุกปีก็จะมีแรงมาเดินนะแต่ปีนี้น้ำเยอะมากเนี่ยเห็นไหมซึมมาตรงนี้ละ แต่โอ้มันทำไม่ไหวมั้งดูแลไม่ไหวมั้ง นู่น เดินตรงนู้นก็ไม่ไหวแล้วพี่น้อง พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วนู่น จะลับขอบฟ้าแล้วทุกที เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้กันนะมาทอดแหตรงนี้แต่ปีนี้เงียบ สระเนี่ยไม่รู้ว่าปลาเล็กปลาใหญ่มีนะ แต่ปีนี้ไอ้สองหนุ่มไม่เคยมาเลยเนี่ยเราลัดนะ ลัดป่าลกๆตรงนี้นะ สองหนุ่มไม่เคยมาเลย ขาประจำไม่เคยมาตรงนี้เลย โอ้ยพี่น้องรกมาก โน่น นั่นไหม เดินเลาะทุ่งนาเดี๋ยวก็เลาะกลับ กำลังขาขี้เกียจไปถนนใหญ่ โอ้ย ไปดูไปให้สุดว่าจะมีน้ำไหม ไม่มีอ่ะเดินดูรอบหนึ่ง อ๋อ พระอาทิตย์ สวยไหมคะเก็บมาฝากทุกท่านดู แอดบอกมีคลิปเด้อ วุ่นวายขายกะปิหลายเรื่องหลายราว มีแต่เรื่องวุ่นวายทุกวันอ้าวตรงนี้เริ่มมีน้ำ เห็นน้องสาวบอกบ้านพี่อะ เขาบอกว่ามีงูหลามนะป้าติโทมีงูหลามด้วยเหรอ มันมาจากไหน บอกมาตอนน้ำท่วมเยอะๆไงป้าติโท เอ้ยตรงนี้ชุ่มชื้นทุกท่านค่ะ แอดจะเดินผ่านได้ไหมผ่านได้แต่ไม่ได้เอารองเท้าบูทมาเด้อ ไหวไหมโอ้รอยเท้าวัว แต่เราน้ำหนักน้อยกว่าวัว ผ่านค่ะโอ้ ตรงนี้น่าจะ วัวเนาะเดินลัดมานะ โน่น เต็มคาราเบลค่ะทีนี้ มีหมด พี่ๆเพื่อนๆค่ะตรงนี้เต็มหมดเลย ปลอดภัยแล้วทีนี้ ถ้าไฟมาเราก็ปลอดภัยแล้วนู่น ไร่ของน้องโอของน้าเนาะ แรกๆนู่นน่ะนะ ไปนี่อีกแล้วก็อีกล็อกหนึ่งเนาะ4 ล็อก 5 ล็อกมีน้ำหมดค่ะปัจจิโท รอดค่ะทีนี้เรารอดแล้วไม่เดินแล้วไปนู้นเลยป่าดงพงคึบละ เหนื่อยนะเดี๋ยวค่อยอาบน้ำนะคะทุกท่าน เดี๋ยวค่อยอาบน้ำนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะอยู่ตรงนี้ได้กี่นาทีป้าติโทพี่น้องค่ะออกมาตั้งนาน เพิ่งได้กี่นาที5 นาทีแค่นั้นเอง ไม่ได้ดอก เดินมาก็มาเก็บตรงนี้ โอ้ย มันจะอ้อมได้ไหมอุ้ยตกใจนก ตกใจนกนกตกใจเรามากกว่า <laughs> มันไม่มีแล้วอ่ะเราเดินไปได้ไหมน่ะเดินไม่ได้นะทุกท่านค่ะ ตรงเนี้ยมีน้ำหมดเห็นไหม ได้ยินไหมธรรมชาติ แต่ก็เหม็นมะเหม็นน้ำอ่ะเหม็นอะเขาเรียกอะไร เหม็นอะเหม็นอะ เหม็นโคลนอะฮะ นะนกบินกลับรังแล้วนู่น เห็นไหมแต่ฝั่งนู้นอะที่เราจะไปเก็บอะ หลานดันมาพ่นนู่นอะเขียวๆนู่นน่ะนะ ดันมาพ่นฮอร์โมนหรืออะไรสักอย่างอะ <laughs> ประมาณได้ประมาณชั่วโมงกว่าเราเดินไปป้าตีโตเห็นนะเห็นจะเห็นคาตาดีนะถ้าหลานเข้าไปแล้วเราไปยืนนะเราได้สารเคมีเต็มๆอะนะ เขาต้องทำเลยเนาะมันเป็นอาชีพของเขาเนาะ ขอบคุณแล้วขอบคุณมากค่ะมาเรามาดูแสงสุดท้ายกันนะว่า อันนี้วิวตอนเย็นนะทุกท่าน รอบบรรยากาศรอบๆโอ้เราคิดนั่นแหละเราจะไปตรงนู้นนะเห็นไหม นกบินกลับรังแล้วเขาจะมาเป็นฝูงเป็นฝูงนกตัวขาวๆไม่รู้นกอะไรเนาะ แต่เราก็พูดไม่เป็นนะนกอะไรไม่รู้นกกระยางหรือนกอะไรประมาณนั้น เห็นไหม น้ำเต็มเลยนะเนี่ยเขามีน้ำเขื่อนในข้างบ้านเราจะ ตอนเนี้ย ถ้าไฟมันมาจากถนนใหญ่อะที่มันแห้งๆตรงเนี้ยใช่มาถึงตรงเนี้ยตรงไร่ตรงเนี้ย คือไม่อ่ะบ้านเราอ่ะโดนเต็มๆแต่ถ้าอ้อมไปทิศนู่นนะทิศขวามือของกล้องนะเรารอด ข้างหลังเราก็รอดนะคะประมาณนี้ เก็บบรรยากาศยามเย็นมาฝากทุกท่านค่ะเสียงนกเสียงนกเนาะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเก็บตรงนี้ที่เราจะไลฟ์สดตอน พระอาทิตย์ตกนะตอนนั้นเก็บชั่วโมงอะนะ เก็บชั่วโมงบ้านเล็กเราจะขึ้นไลฟ์ ตอนเย็นๆประมาณเนี้ยพระอาทิตย์ตก แต่ตอนนี้เราเก็บเอามาทำพรีเมียร์เนาะทุกท่านคะ เห็นไหม บ้านเรือนก็จะหนาแน่นประมาณนี้นะ นี่ความเจริญอยู่ไหนความ <laughs> วุ่นวายวุ่นวาย มันก็กลับมาเนาะ ประมาณนี้นะ แอดบอกแล้วว่าแอดเก็บไว้ไม่เกิน 5 ปี จริงด้วย ไม่เกิน 5 ปีจริงๆ ด้วย เพิ่งทำยูทูบได้ 3 ปีเอง มาซะแล้วนะ ความโกลาหลก็มาซะแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตรงเนี้ยมันแล้ง แต่ตรงเนี้ยมันเขียว เห็นไหม บทจะแล้งก็แล้งไว บทจะตกก็ตก หนาวก็หนาวเกิน พี่น้องก็ปรับร่างกายเราปรับไม่ทันนะ ต้นกล้วยที่เราปลูกไว้นะ หลานก็ขุดสระตรงนั้น แต่ที่ไหนได้สระไม่ได้ทำอะไร เอาเลี้ยงปลามันตื้นไป ว้าย พี่น้องขา มาดูกันพระอาทิตย์อัสดงแสงสุดท้ายของวันที่ 17 นะคะ วันที่ 17 กุมภา 2568 นะคะ นี่เลย อ้าย สวยไหมคะ สวยไหมคะ นั่นเลย สวยไหม โอ้ย โอ้ย มือเราสั่น เราไม่ได้เอาขากล้องอันใหญ่มาเด้อ ขากล้องอันเล็กค่ะ อ่ะ เอาให้มันมิดเลยเนาะ ประมาณนี้นะ แสงสุดท้ายมาแล้วค่ะ แล้วแสงสุดท้ายของวันนี้ก็จะลิบหรี่นะ แสงสุดท้ายลงไปแล้วนะ มิดจิลี่นะ เอาจนมิดเลยนะคะทุกท่านค่ะ นั่นเลย นั่นเลย เอ้ย สวยมาก เหลืออีกนิดเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นมาใหม่นะคะ ประมาณนี้นะ อ่ะ ให้จมเลยเนาะ ให้จมเลยนะคะ จมค่ะ จมค่ะ โอเคค่ะ นี่เลยค่ะ อุ้ย และแล้วเขาก็มิดจิลี่ไปแล้วนะ เรียบร้อย เห็นไหมล่ะ เรียบร้อย โอเคนะคะ แสงสุดท้ายของค่ำคืนวันที่ 17 กุมภา 2568 นั่นเองค่ะ ไปเดินกลับค่ะ เดินกลับ ขากล้องอันนี้มันจะสั่นนิดนึง ก็เหยียบขี้วัวเด้อ วัวมันจะเดินตรงนี้ ถ้าเราเดินประมาณครึ่งชั่วโมงก็โอเคอยู่นะ วันละครึ่งชั่วโมง ที่จริงวันละ 3 กิโลได้ ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งเนาะ เดินตรงนี้ เดินเลาะไปตรงนี้ ก็เดินเลาะตรงนู้น ตรงนี้ก็ชุ่มชื่น แต่ถ้าเขาปล่อยตลอดปีก็โอเคอยู่นะ บ้านเราจะได้เป็น เขาเรียกอะไร เศรษฐกิจที่เขาทำกัน ไร่นี้ก็มี ไร่นี้ก็มีน้ำ ไร่นี้ก็ยิ่งเยอะเลย แอ่งตรงนี้ก็เยอะเลย ตอนนี้เราจะเดินสวนทางนะ สวนกับกระแสน้ำ ตาก็ก้มดูเท้าตัวเองนะ ประมาณนี้นะ นู่น นู่นค่ะ เดินถอยหลังนะพวกท่านเก็บถอยหลังนะคะ เก็บถอยหลังค่ะ สวยงามค่ะวันนี้เอามาฝากทุกท่านทุกคน เปียกน้ำตรงนี้เดินไม่ได้ ไวมากเนาะเวลาเขาเกี่ยวข้าวแล้วอะ
ดี โอเคนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ เราจะดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะเย็นวันที่ 17 กุมภานะคะ พามาดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ อาทิตย์ตกดินมันเป็นยังไง โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ แต่ตอนนี้เราเดินทุลักทุเลมากค่ะน้องค่ะ นี่เนาะเดินมา พงหญ้า โอเค เศรษฐกิจพอเพียงเรามีแค่นี้แหละทุกทีมันจะเยอะแต่ตอนนี้เขานี่ค่ะฟางค่ะ ไร่นี้ก็ปลอดภัย2 ไร่ปลอดภัยเนาะมีแรงเยอะเยอะเยอะกว่านี้แล้วเราก็จะมาจัดการ ทำ ตอนนี้ดูท้องฟ้านะคะดูท้องฟ้า โอเคค่ะ ท้ายมาฝากทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ EP หน้าโชคดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย